เก็บออมเงินแบบมีประกันชีวิตให้ด้วย ออมกับ Basler นั้น แตกต่างกับการออมกับธนาคารอย่างไร ออมกับ Basler เป็นวิธีการเก็บออมเงินที่มีประกันชีวิตให้ในตัว และยังมีปันผลให้อีกปีละ 4.5% และหลังจากปีที่ 3 ไป ก็ยังสามารถกู้เงินออกมาได้ ส่วนการเก็บเงินกับธนาคาร เก็บออมเท่าไหร่ก็ได้คืนเท่านั้น ประกันชีวิตไม่มีให้ ลองคิดกันดูนะครับ ว่าอันไหนคุ้มกว่ากัน ตัวอย่างเช่นว่า เมื่อฝากเงินไว้กับธนาคาร 1 ปี เดือนละ 100 ฟรังก์ หากเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคุณ คุณก็จะได้เงินกลับไปประมาณ 1,200 ฟรังก์ พร้อมดอกเบี้ยเล็กน้อย กรณีไม่โดนหักค่ารักษาบัญชี แต่หากเลือกออมเงินกับ Basler ได้ 1 ปี และเกิดเสียชีวิตในระหว่างสัญญาที่ได้ทำเอาไว้ ว่าจะออมกับ Basler 15 ปี ซึ่งเป็นขั้นต่ำของความคุ้มครองที่ระบุไว้ในสัญญา ผู้รับผลประโยชน์ที่คุณระบุไว้ก็จะได้รับเงินประมาณการเท่ากับจำนวน 15 ปีเต็ม ถึงแม้จะเพิ่งออมเงินได้เพียง 1 เดือน 1 ปี หรือปีไหนก็ตาม ก่อนจะครบสัญญาที่ได้ทำเอาไว้ Basler Safe Plan 100 หลักประกันของชีวิตที่สร้างได้ สอบถามรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติม Line @SiamBusiness Facebook SIAM Business Corporation อีเมล info@siambusiness.ch.